นะครับไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับ พื้นที่ไปวอร์มแล้วนะครับประตู ของจระเข้ทัวร์ สมควรจะได้สักสองหนึ่งนี่ยังยังสูสีนะครับ พอสามหนึ่งแล้วก็
โต้ง ลูกลอยไปหาโต้งอ่ะโต้งวิ่งอย่างเดียวเลยมองเลยดิว่าอยู่ตรงไหน
ดรแก๊ส
ผมกะว่าพี่ตักหลังลายเขาเลยผมกะว่าพี่พี่ต้องถึงแน่หลังลายแน่
นะครับไอรัสแก๊สไปไหน
เดี๋ยวมองนิดนึง
อาจจะเป็นซ้ายตัวเล็ก
เออ
ไม่ผมผมแล้วเพราะว่าคือพอผม
เห็น ไซส์อย่างนี้แล้วก็สมพงษ์สวัสดิ์
อืม
ส่งเสริมมาเพิ่ม ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าถ้าเร็วมากมองว่า
คล่องนะครับ
ไม่ลงเฉาะพอดีนะพี่ ผมวิ่งเผื่อเลยว่าพี่กะบอลสไลด์ด้วย
แต่ว่า
ได้
มันมันไม่ถึงเราจะได้
ได้เบียดเขาได้ ได้มีจังหวะ
เพราะตอนฟาวไว้
ข้างบนเรามีอาหารจำหน่ายนะครับ ต้มยำ กุ้งผัดเผ็ดอ่ามีหมด
โอ้โหลูกนั้นนึกว่าหาย กระชากเข้าไปกด ป๊อก
โอ้ยหมูจะแตกไปอีกแล้วลูกนั้น
รอคนเติมไม่มาใช่ไหม รอจังหวะเติมไม่มาใช่ไหมเลยกดเลยฮะ
ไม่ถ้าถ้าแตกไปอีกอะกดกดตั้งแต่ที่แรกเลยเพราะรอรอรอปีกมาไม่มา ใครจะมาพี่หมูอยู่นี่แล้วอ่ะ
เขาเล่นด้วยกันแบบรู้ว่าเขาวางให้
เอ้า
<laughs>